ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกนะครับของวันนี้นี่คือเป็นรายการใหม่ของช่วง Steel Sport ของเรานะเป็นรายการใหม่แกะกล่องครับเป็นรายการที่เราได้ test ระบบมาแล้วครับว่าช่วงยูโรกับโอลิมปิกเนี่ยมีฐานแฟนคลับมีฐานคนดูที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างจะเกือบ หนึ่งพัน คนนะก็จะทำแบบจีเป็นเป็นแนวสรุปสกอร์สรุปข่าวกีฬาทั้งหมดนะที่เป็นฮิตกันในระดับ worldwide คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มียูฟ่ามีบอลถ้วยต่างๆเราจะมาสรุปผลบอลแล้วก็มานำเสนอข่าวให้ทุกคนได้รับฟังกันนี่คือช่วง Steel Sport นะครับนี่คือคอนเทนต์ใหม่ก็คือคอนเทนต์รายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายคู่มากมายที่เพิ่งแข่งขันกันจบแล้วก็จะมีการแข่งขันนัดตกค้างนัดกลางสัปดาห์นะครับในวันพรุ่งนี้ตีสองนะคนก็ฝากดูกันได้ครับวันนี้ก็จะมารายงานผลสกอร์ครับผลสกอร์ของพรีเมียร์ลีกครับคู่แรกที่เราจะนำเสนอก็คือคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซครับเป็นการแข่งขันมาแล้วเบรนท์ฟอร์ดก็เอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้มาได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับเราจะ preview สกอร์แบบรวดเร็วนะครับเราจะรายงานผลบอลเนี่ยแบบรวดเร็วครับไม่ค่อยไม่ได้ได้ลงรายละเอียดมากมายผมจะรีบพูดแล้วก็รีบให้มันจบนะเพราะว่ามันจะตัดง่ายครับก็มาที่คู่สองครับที่ผมจะนำเสนอคือคู่ระหว่างเอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมครับเอสตันวิลล่าชนะเวสต์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็คู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับบอร์นมัธครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็คู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคู่เนี้ยมีใบแดงแต่ว่าทีมที่ได้ใบแดงแต่ว่าทีมที่ได้ใบแดงเนี่ยชนะครับคือนิวคาสเซิลนะครับโดนใบแดงแต่ว่าสามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แล้วก็คู่ต่อไปก็คือคู่ไบรตันกับเอเวอร์ตันครับไบรตันก็ถล่มเอเวอร์ตันไปสามต่อศูนย์แล้วก็คู่ระหว่างทีมใหญ่ครับที่มาเจอกันก็คืออาร์เซนอลก็คือคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอวูฟครับอาร์เซนอลชนะวูฟด้วยสกอร์สองต่อศูนย์แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับอิปสวิชทาวน์ครับลิเวอร์พูลชนะอิปสวิชสองต่อศูนย์ลิเวอร์พูลชนะอิปสวิชทาวน์ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์แล้วก็แมนยูไนเต็ดครับที่เปิดสนามพรีเมียร์ลีกเป็นคู่แรกที่เปิดสนามพรีเมียร์ลีกก็แมนยูก็สามารถเอาชนะฟูลแลมไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับมีเซิร์กเซ่ครับเป็นผู้ทำประตูนะเป็นผู้ทำประตูชัยครับในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับก็มีคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอิปสวิชทาวน์เนี่ยเป็นอะไรที่บอกเลยว่าชิวๆครับลิเวอร์พูลเปิดแมตช์มาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีดิโก้โจต้ายิงขึ้นนำในนาทีที่หกสิบแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์มาปิดฉากด้วยสกอร์ สองศูนย์ ในนาทีที่หกสิบห้าครับนี่คือสกอร์ระหว่างลิเวอร์พูลกับอิปสวิชทาวน์ครับลิเวอร์พูลชนะอิปสวิชทาวน์ สองศูนย์ แมนยูชนะแมนยูชนะฟูลแลมหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างวันครับคู่บิ๊กแมตช์ก็คือเชลซีกับแมนซิตี้ครับแมนซิตี้ก็ได้ถล่มเชลซีไปด้วยสกอร์ไม่ใช่ถล่มครับเป็น แมนซิแมนซิตี้เนี่ยชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับ เป็นสกอร์ที่บอกเลยว่าเหมือนเหมือนกับที่ทุกคนคาดการไว้ครับแล้วก็ฮาแลนด์ครับยิงขึ้นนำให้กับแมนซิตี้ในนาทีที่สิบแปดแล้วก็โควาซิชครับ มายิงปิดประตูนะมายิงปิดเกมในนาทีที่แปดสิบสี่ครับโควาซิชก็สามารถ ยิงให้แมนซิตี้ชนะเชลซีไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับนี่คือสรุปเป็นนี่คือ ผลสรุปฟุตบอลครับสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ